สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History the Channel Board Game รายการที่ผมจะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบอร์ดเกมให้ฟัง วันนี้เรายังอยู่ในช่วงของเกมที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงเบียร์พูดถึง ale ไปแล้ว ซึ่งมันเป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากข้าว วันนี้เราจะพูดถึงเกม Viticulture กันบ้าง แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติศาสตร์ของไวน์กันดีกว่า ไวน์เนี่ยทำมาจากองุ่น องุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพืชพื้นเมืองที่ขึ้นทั้งในทวีปอเมริกา แล้วก็ทวีปยูเรเซีย หรือว่ายุโรปเอเชียเลย แต่ว่าเขาว่ากันว่าองุ่นพื้นเมืองของอเมริกาเนี่ยเอามาทำไวน์แล้วไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้องุ่นทั้งโลกที่ตอนนี้เอามาใช้ทำไวน์เนี่ยมันมีต้นกำเนิดจากยูเรเซีย เจาะจงนิดนึงมันจะมาจากดินแดนที่เรียกว่าคอเคซุส คอเคซุสเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างทะเลสาบขนาดใหญ่สองอัน ก็คือทะเลแคสเปียนแล้วก็ทะเลดำ ตัวองุ่นที่มันขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นแหละ พอหลังจากมีนกกามากิน กินเสร็จก็บินไปแล้วก็ทิ้งเมล็ดไว้ มันก็ค่อยๆแพร่พันธุ์ก่อนที่จะกระจายไปทั่วโลก ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยรู้จักไวน์ได้ยังไง ก็คือองุ่นถ้าเกิดมันค้างอยู่บนต้นนานๆเนี่ยไม่มีนกมากินสักทีเนี่ยสภาพอากาศเหมาะสม มันสามารถหมักอยู่ในตัวมันเองนะครับ ก็เหมือนกับกลายเป็นกระเป๋อไวน์เล็กๆได้ บางทฤษฎีเนี่ยก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยพอกินไอ้องุ่นพิเศษชนิดนี้เข้าไปเนี่ยก็เกิดชอบหามากินหามากินอีกเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีสาเหตุอยู่ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยมันให้พลังงานเยอะกว่าองุ่นทั่วไป แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยพอข้างในมันเป็นแอลกอฮอล์มันก็จะสะอาดปลอดเชื้อโรคกว่า บางคนก็บอกเลยว่าที่มนุษย์เราเนี่ยชอบดื่มไวน์เพราะว่าเรามี ดี เอ็น เอ มียีนบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยใฝ่หาองุ่นประเภทนี้โดยเฉพาะ ทีนี้จากคอเคซุสเนี่ยนะครับซึ่งมันอยู่ตรงกลางระหว่างยุโรปกับเอเชียเนี่ยองุ่นไวน์ตัวเนี้ยมันก็เดินทางไปทางที่ต่างๆ ไปทางตะวันออกเข้าไปในประเทศจีน พอทางตะวันตกเนี่ยมันก็จะเข้าไปในแอฟริกา เข้าไปในอียิปต์ก่อนจะขึ้นไปอยู่ในกรีก จากนั้นเนี่ยในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยประมาณ สามพัน ปีก่อนเนี่ยก็มีปราชญ์สองคนจากต่างมุมโลกที่ว่าชอบดื่มไวน์ทั้งคู่ ก็คือโสเครติสแล้วก็ขงจื้อนะครับลูกศิษย์ของคนทั้งคู่เนี่ยบันทึกเอาไว้เหมือนกันเลยนะครับว่าอาจารย์ของตนเองเนี่ยแบบคอแข็งมากๆ ดื่มไวน์ไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เมา หรือถ้าเมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการเรื้อนหรืออะไรก็ยังมีสติ แล้วก็สามารถพูดคุยสอนปรัชญาอะไรต่อไปได้เรื่อยๆ มันก็เลยทำให้คุณสมบัติของสุภาพบุรุษของทั้งชาวกรีกแล้วก็ชาวจีนในยุคนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งคือต้องไม่ปฏิเสธของมึนเมาต้องยอมดื่มแต่ว่าดื่มแล้วเนี่ยจะต้องมีสติรักษาตัวเองต่อไปได้ ทีนี้พูดถึงความเมามาเรามาคุยวิทยาศาสตร์กันนิดนึง อะไรที่ทำให้เราดื่มเหล้าแล้วเรารู้สึกเมา ก็คือในแอลกอฮอล์พวกนี้มันจะมีสารที่เรียกว่าเอทานอล ซึ่งเอทานอลเนี่ยมันเป็นพิษต่อร่างกาย ตับเนี่ยมันจะต้องกำจัดเอทานอลด้วยการใช้ฮอร์โมนชนิดหนึ่ง แต่ว่าพอกำจัดเอทานอลแล้วเนี่ยเอทานอลเนี่ยมันจะกลายเป็นอะซิตัลดีไฮด์ อะซิตัลดีไฮด์เนี่ยมันก็เป็นพิษต่อร่างกายเหมือนกัน เป็นตัวที่ทำให้เราเกิดอาการเมาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเต้นเร็ว หายใจไม่ออก คลื่นไส้ หรือว่าหน้าแดง ซึ่งตับเนี่ยก็จะต้องสร้างฮอร์โมนขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อกำจัดอะซิตัลดีไฮด์ ในร่างกายคนเราส่วนใหญ่เนี่ยไอฮอร์โมนชุดแรกเนี่ยมันสร้างง่ายกว่า เพราะฉะนั้นพอเอทานอลเข้าไปเนี่ยมันแปลงเป็นอะซิตัลดีไฮด์ได้ง่ายมาก แต่ว่าความเมาหรือไม่เมาของคนเนี่ยมันอยู่ที่ฮอร์โมนชุดหลัง ถ้าเกิดฮอร์โมนชุดแรกเนี่ยมีประสิทธิภาพดีเกินไป แล้วฮอร์โมนชุดหลังเนี่ยมันสู้ไม่ได้ ผลก็คือในเลือดเราเนี่ยก็จะมีอะซิตาลดีไฮด์สะสมนะครับมันก็ทำให้เราเมาง่าย แล้วก็บางคนเนี่ยก็อาจจะถึงกับกินเหล้าไม่ได้เลย ทีนี้กลับมาคุยประวัติศาสตร์กันต่อนิดนึง หลังจากยุคกรีกก็จะกลายเป็นยุคโรมันเนี่ยคนโรมันเนี่ยชอบดื่มไวน์มากๆ เขามองว่าไวน์เนี่ยมันเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งเลย ก็คือนอกจากดื่มแล้วดมแล้วเนี่ยต้องดูด้วย ก็เลยทำให้โรมันเนี่ยเป็นคนคิดค้นการใช้แก้วไวน์ที่มันใส สามารถมองเห็นข้างในเพื่อที่จะได้ชื่นชมสีของไวน์ไประหว่างดื่มได้ด้วย ทีนี้กระโดดข้ามมา สองพัน ปี ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าเวลาเราพูดถึงเบียร์ก็ต้องพูดถึงประเทศเยอรมนี พอพูดถึงไวน์ก็ต้องพูดถึงฝรั่งเศส จริงๆมันมีสาเหตุอยู่ ก็คือจริงทุกประเทศเนี่ยผลิตไวน์เหมือนกันหมด แต่สาเหตุที่ไวน์ฝรั่งเศสเนี่ยโด่งดังกว่าเพื่อน เพราะว่าช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าหลุยส์ปาสเตอร์ หลุยส์ปาสเตอร์ก็คือคนที่ค้นพบแบคทีเรียในอากาศ แล้วก็ค้นพบว่าแบคทีเรียเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดการเน่าเสียขึ้นมานะครับหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยเขาค้นพบวิธีพาสเจอไรส์ก็คือการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็การเหมือนกับซีลขวดไวน์นะครับหรือภาชนะอาหารไม่ให้เชื้อโรคในอากาศเนี่ยมันเข้าไปปนเปื้อนได้ ซึ่งถ้าเกิดทำวิธีนี้เนี่ยไวน์มันก็จะสามารถคงรักษารสชาติดีของมันต่อไปได้ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ไวน์ฝรั่งเศสเนี่ยพอผลิตขึ้นมาในช่วงปีนั้นเนี่ยสามารถเอาไปขายได้ทั่วทั้งทวีปยุโรปเลย ก็เลยสร้างชื่อเสียงให้กับคนฝรั่งเศสขึ้นมาในฐานะดินแดนแห่งไวน์ ทีนี้เรารู้จักประวัติศาสตร์ย่อๆของไวน์แล้ว ผมจะพูดถึงบอร์ดเกม Viticulture แล้วกัน บอร์ดเกมนี้นะครับออกมาในปี สองพันสิบห้า ออกแบบโดยเจมี่ สแต็กเมเยอร์แล้วก็อลันสโตนนะ Viticulture เนี่ยเป็นบอร์ดเกมแนว Worker Placement นะครับซึ่งเป็นบอร์ดเกมคลาสสิกที่เราพูดถึงบ่อยแล้ว คือเราอยากจะทำงานอะไรเราก็วางหมากวางคนงานของเราเนี่ยในช่องงานตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีการแย่งชิงจังหวะกัน ถ้าเกิดเราทำแล้วคนอื่นก็ทำไม่ได้ นะลูกเล่นของเกมนี้ก็คือเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองฤดู ฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะในฤดูร้อนเนี่ยงานหลักๆที่เราทำได้ก็คือการปลูกองุ่น ก็คือการแค่วางไพ่องุ่นลงไปแค่นั้นแหละ นอกจากปลูกองุ่นแล้วก็อาจจะสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆในไร่ของเรา ซึ่งสิ่งปลูกสร้างก็จะมีระแนงไม้ มีกังหันวิทน้ำสองอย่างนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราปลูกองุ่นได้เยอะขึ้น แล้วก็มีห้องชิมไวน์ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยสามารถเปิดไร่ของเราเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวได้ แล้วก็มีห้องเก็บไวน์ช่วยให้เราสามารถแบบทำไวน์แบบเวอร์ชั่นหรูๆดีๆได้นะอันนี้ก็คือ action ในฤดูร้อนพอถึงฤดูหนาวสิ่งที่เราทำได้ก็คือ หนึ่ง เก็บเกี่ยว แต่เก็บเกี่ยวไม่พอนะครับมันจะต้องมีการเปลี่ยนตัวองุ่นพวกนั้นเนี่ยทำเป็นไวน์ทำเป็นน้ำไวน์ด้วย แล้วก็เอาไปสะสมในห้องเก็บพอหมดฤดูหนาวครบหนึ่งปีไวน์ของเราเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพดีขึ้น ซึ่งพอคุณภาพดีขึ้นปุ๊บเราก็สามารถเอาไปส่งให้ลูกค้าได้ ลูกค้าเนี่ยก็จะต้องการทั้งไวน์ขาว แล้วก็ไวน์แดงที่คุณภาพต่างๆกัน พอส่งไวน์เสร็จเราก็จะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งแต้มเกมนี้ใครเก็บสะสมได้ครบ ยี่สิบห้า แต้มก่อนก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปนะครับ ก็เป็นเกมยอดนิยมเกมหนึ่งของคนไทยเลย ถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลองหาเล่นดูได้ แล้วก็คิดว่าถ้ารู้ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับแอลกอฮอล์เกี่ยวกับไวน์พวกนี้แล้วก็น่าจะเล่นเกมได้อย่างสนุกขึ้นจริงไหมครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่มาฟังคอนเทนต์ในวันนี้ ถ้าเกิดสนใจเรื่องราวดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณครับ